ดรสุนทรพิพิธแสงจันทร์นายกสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทยได้เข้าเยี่ยมชมสถาบันอานนท์ไบโอเทคและได้มีการพูดคุยกับดรอานนท์เอื้อตระกูลถึงเรื่องของการขยายผลผลิตทางการเกษตรของเห็ดเพื่อทำการส่งออกและเป็นการสร้างรายได้เข้าประเทศไทย
สมัยตอนที่อาจารย์สอนใหม่ๆ เรื่องเห็ดปีหนึ่งห้าหนึ่งหกเนี่ย คนไทยกินเห็ดสองร้อยสามสิบห้ากรัมต่อคนต่อปี เดี๋ยวนี้คนไทยกินเห็ด หนึ่งหมื่นสองพัน กรัมต่อคนต่อปี นั่นก็หมายถึงคนเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยต้องกินเห็ดประมาณล้านตัน คนไทยผลิตเห็ดได้ประมาณ สี่แสนตัน เคยไปซูเปอร์มาร์เก็ตไหม เห็นไหมมีเห็ดไทยไหม ไม่มี มีเห็ดนำเข้าเพราะเราผลิตไม่ทัน ไม่พอ เรายังสั่งเห็ดสดเข้ามากินสด แต่ต่อไปถ้าเรามาทำแบบของอาจารย์ล่ะ มาดอง มาแปรรูป แทนที่เราจะเอาของเราซึ่งมันแพง ก็เอาของพวกนี้ซึ่งเขาขายไม่ได้ เอามาแปรรูปสิ แล้วขายในเราก็ได้ ขายละแวกแถวนี้ก็ได้ หรือขายไปในยุโรปได้ คือเราอย่าไปมองว่าต้องขายยุโรป เฉพาะ fulfill ในตลาดบ้านเราเนี่ยมหาศาลอยู่แล้ว